Easy Running of the Brides.
โดยแพนคลินิก ปฏิวัติหน้าสิวเป็นหน้าใสด้วย Anti Acne Type 2 แพนคลินิกยังไงก็สวยโทร 027939999
สวัสดีค่ะคุณทัชพันธ์
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพึ่ง
ก็จะนับตีนกาแข่งกันใช่ไหม
<laughs>
ถ้าเธอมีมากกว่าเธอต้องรักฉันมากกว่าแต่ถ้าฉันมีมากกว่าอะไรสักอย่างประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
น่ารักจังเลยคบกันมา4 ปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังคะวันที่29
ร่างกายอาจจะไม่พร้อมแต่ใจพร้อมมากค่ะพี่พึ่งตอน
เอ้ยนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญนะคะเดี๋ยวใจพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่29นะคะ
นี้ <laughs> ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเอ้ยอะไรอะเรามีกิจกรรมแต่งงานฟรีนะคะตั้งใจฟัง EAZY FM 105.5 ร่วมกับ Pan Clinic ปฏิวัติหน้าสิวเป็นหน้าใสด้วย Anti Acne Type 2 Pan Clinic ยังไงก็สวยโทร 027939999 ก็จะชวนว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะมาวิ่งพิชิตงานแต่งกันจะวิ่งกันในวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้ที่สวนลุมพินีค่ะใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคู่แรกเนี่ยจะได้จัดงานแต่งงานฟรีพร้อมฮันนีมูนแพ็กเกจที่โรงแรม Marriott กรุงเทพสุขุมวิทถ่ายภาพพรีเวดดิ้งฮันนีมูนที่บาหลีและสมุยพร้อมแหวนแต่งงานกับเครื่องเพชรทั้งหมดนี้นะคะมูลค่ารวมกว่า1 ล้านบาทและก็ยังมีรางวัลรองอันดับต่างๆอีกหลากหลายรางวัลเลยมีโชว์พิเศษจากศิลปินแกงส้มธนทัศน์ด้วยค่ะใครที่ยังไม่ได้โพสต์รูปนะคะโพสต์เลยค่ะที่ easyfm.com หรือโพสต์ใน IG ก็ได้แต่อย่าลืมนะคะ #easyfm ด้วยต้องบอกว่ารีบนิดนึงเพราะว่าเหลือโอกาสอีกแค่ไม่กี่วันเรารับถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นค่ะ Easy Running of the Brides ปี 3 ร่วมสนับสนุนโดยแลคตาซอย Extra 300 High Calcium M ทองหล่อ 10 ประกันภัยชั้น1 Toyota Care น้ำส้ม Florida's Natural เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน Stiebel Eltron และ Jele Beauty ค่ะ
คุณพี่คะพูดเลยคนเนี้ยแซ่บซ่าหน้าหม่ำอ่ะ <laughs> ยิ้มทีนะโอ้ยละลาย หุ่นก็ได้หน้างี้ใสใส อยากรู้ไหมคะว่าใคร เจอได้ที่ Triple J and Friends พฤหัสที่ 27 พฤศจิกายน 2 ทุ่มตรง เตรียมหลงทางเดินแห่งรักกับพระเอกตีเจ้าเสน่ห์อเล็กธีรเดช
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
บอกเลย งานป่วนต้องมา งานหาต้องมี เพลงก็ดีดี สนุกแบบนี้ทุกเดือนกับ Triple J and Friends ที่ EAZY FM 105.5 และ easyfm.com
บะหมี่เกี๊ยวข้าวมันไก่ประกันชีวิตคุณว่าอะไรหาซื้อง่ายกว่ากันครับ โครงการเมืองไทยสุดคุ้มจากเมืองไทยประกันชีวิตหาซื้อง่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา เบี้ยประกันภัยเพียงปีละ 1,000 บาท คุ้มครองสูงสุดถึง 278,000 บาทขึ้นอยู่กับอายุและเพศ สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพเพียงแถลงเกี่ยวกับสุขภาพเท่านั้น การรับประกันเบี้ยประกันเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดผลประโยชน์ข้อยกเว้นเป็นไปตามกรมธรรม์โทร 1766 เมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัย
อมรเพลสทีจให้คุณสัมผัส BMW X3 ยนตรกรรมที่โดดเด่นและเปี่ยมสมรรถนะ พบข้อเสนอพิเศษสุดทางการเงิน เชิญทดลองขับได้ที่ BMW อมรเพลสทีจถนนรัชดาภิเษกโทร 02 513 9555
รู้ไหมว่าใน 24 ชั่วโมงก้องต้องเป็นตั้งหลายบทบาท แต่ก็ยังมีแอปบัวหลวง M-Banking เป็นผู้ช่วยเสมอ เช้าเป็นโค้ชสุดเฉียบแอบโอนเงินและเช็คยอดครับ บ่ายเป็นพระเอกสุดหล่อเช็คตลาดหุ้นและซื้อขายกองทุน RMF LGF อย่างฉับไว ตกเย็นก็เป็นแฟนสุดน่ารักและชำระบิลด้วยบาร์โค้ด แม้จะมีหลายบทบาทก็จัดการธุรกรรมทางการเงินได้ง่ายอย่างใจ ด้วยแอปบัวหลวง M-Banking จากธนาคารกรุงเทพให้เงินเดินทางให้ชีวิตเดินไป สอบถามโทร 1333
ในวันที่คุณเดินทางกลับมาจากเมืองนอก ทันทีที่เข้าบ้าน คุณก็พบกับข้าวคลุกกะปิอาหารโปรดของคุณจากฝีมือแม่ แม่ไม่เคยลืมสิ่งที่คุณชอบ เพราะเขาคิดถึงคุณอยู่เสมอ และคุณเองก็คิดถึงเขาเช่นกัน
น้ำหอมครับแม่
ทุกการเดินทางมีความคิดถึงกัน 25 ปี King Power เข้าใจนักเดินทาง
โชว์สุดอลังการเต็มรูปแบบ พร้อมเพลงสุดฮิต It's a beautiful กับคอนเสิร์ตที่โซเอาทั่วโลก Sing Corporation Presents Michael Bublé Live in Bangkok 24 มกราคม 2558 Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตร 22 พฤศจิกายนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ร่วมสร้างความประทับใจโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน EAZY FM 105.5 และ BC Tero Live Nation
นั่งนั่งอยู่ก็ใจสั่น ยืนเฉยๆ ยังเหนื่อยง่าย เดินเดินอยู่ก็หน้ามืด วูบตอนขับรถ ใจสั่นใจเต้นพริ้ว หัวใจเต้นเร็วหรือช้ากว่าปกติ อาจเป็นอาการของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ภัยเงียบที่ทำให้คุณเหนื่อยง่าย หมดสติ หรือเสียชีวิตเฉียบพลัน ที่ศูนย์หัวใจเต้นผิดจังหวะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค้นพบต้นเหตุของหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างแม่นยำ เพื่อการรักษาที่เหมาะสม โดยทีมแพทย์เฉพาะทางมากประสบการณ์ และเทคโนโลยีทันสมัย ตรวจรักษาด้วยภาพจำลองสรีรวิทยาไฟฟ้าหัวใจแบบ3มิติ ในห้อง EP Lab มาตรฐานเดียวกับ Pacific Rim ในสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยให้การรักษาได้ผลตรงจุดผ่านระบบนำวิถี ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเสี่ยงอีกต่อไป ศูนย์หัวใจเต้นผิดจังหวะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ 667 2000
จะเกิดอะไรขึ้น หากสิ่งรอบตัวกำลังเปลี่ยนแปลง คู่แข่งกำลังพัฒนา แต่คุณทำทุกอย่างเหมือนเดิม พบคำตอบสำหรับทุกปัญหา ก้าวนำล้ำคู่แข่ง ยกระดับการผลิตในงาน Metalex มหกรรมเครื่องจักรกล และเทคโนโลยีโลหะการ ใหญ่สุดในอาเซียน เปิดตัวนวัตกรรม 4,000 รายการ พร้อมสัมมนาโลหะการระดับนานาชาติ ทุกความต้องการ Metalex มีคำตอบ 19-22 พฤศจิกายนนี้ไบเทคบางนา โดย Red Tradex 0 2686 7222
อมรเพลสทีจให้คุณสัมผัส BMW X3 ยนตรกรรมที่โดดเด่นและเปี่ยมสมรรถนะ พบข้อเสนอพิเศษสุดทางการเงิน เชิญทดลองขับได้ที่ BMW อมรเพลสทีจถนนรัชดาภิเษกโทร 02 513 9555
Music on the road. Music on the road.
สนับสนุนโดย Max Crystal 9905 เคลียร์เคลือบเงารถยนต์จาก Nippon Paint
On Easy FM 105.5.
Music on the Road นะคะสนับสนุนโดย Next Crystal 9905 เคลียร์เคลือบเงารถยนต์จาก Nippon Paint ค่ะ
Easy new music.
สนับสนุนโดย Cat Phone Net บัตรโทรต่างประเทศราคาประหยัด
On Easy FM 105.5.
สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตอนนี้กำลังขาดแรงบันดาลใจแนะนำให้ไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ค่ะ I Live จาก One Republic นั่นเอง ต้องขอบคุณ Cat 4 Net บัตรโทรต่างประเทศราคาประหยัดโทรไปอเมริกาจีนฮ่องกงสิงคโปร์แค่นาทีละ 1 บาท โทรกลับไทยเสียงคมชัด สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ 1322 ค่ะ และก็สำหรับ topic วันนี้กับเรื่องของ Best of the Best นะคะเราก็ว่ากันด้วยเรื่องของความฝันว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณฝันอยากเป็นอะไรที่สุดนะคะก็มีคุณผู้ฟังนะคะเข้ามาแชร์ความคิดเห็นผ่านทาง facebook.com/easyfm กันเยอะแยะเลยนะคะก็มีบอกว่าตอนเด็กๆอยากเป็นโดเรมอนเพราะว่าอยากมีของวิเศษ แล้วก็อยากเป็นซุปสตาร์เพราะว่าชอบดูหนัง มีอยากเป็น Hello Kitty ด้วยนะ คือมุ้งมิ้งมากเลยนะคะคุณแนทนะ แล้วก็มีคุณอภิรดีนะคะ สวัสดีนะคะ บอกว่าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยากช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ชอบไอ้มดแดงค่ะ แล้วคุณล่ะคะอยากจะเป็นอะไร ลองมานั่งนึกนะคะ นึกถึงตอนเด็กๆกันดูว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณมีฝันอยากเป็นอะไร แล้วก็เข้ามาร่วมแชร์กันนะคะใน Best of the Best ประจำวันนี้ผ่านทาง facebook.com/easyfm ตอนนี้ไปอัปเดตข่าวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กับพึ่งต่อที่นี่ EasyFM ค่ะ
Easy Top 20.
Number 5, Animals. Number 4, All About That Bass. Number 3, Try. Number 2, Steal My Girl. Number 1, Shake It Off.
ติดตามฟัง 20 เพลงสากลที่เป็นที่สุดทุกสัปดาห์ใน Easy Top 20 5 โมงเย็นวันเสาร์กับ DJ เอวีระ
แลคตาซอย5 บาท 125 มิลลิลิตร ปริมาณคับกล่องให้เต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย5 บาท
วันนี้ซื้อกองทุน LTF RMF กสิกรไทย โอกาสรับผลตอบแทน จนคุณต้องตะลึง ถึงเวลาแล้วครับ ซื้อกองทุน LTF RMF กสิกรไทย มั่นใจได้ เพราะเป็นกองทุนใหญ่อันดับหนึ่ง ได้ภาษีคืนสูงสุด 350,000 บาท เริ่มต้น 500 บาท และลงทุนตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร ตะลึง กับโอกาสรับผลตอบแทนแล้ววันนี้ ถึง 30 ธันวาคม 57 สนใจลงทุนขอรับหนังสือชี้ชวนพร้อมพบผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาด้านการลงทุนที่ธนาคารกสิกรไทยทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยสนับสนุนให้ลงทุนอย่างมีวินัย การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีของกองทุน LTF RMF ก่อนการตัดสินใจลงทุน กองทุน LTF RMF กสิกรไทย มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ 18,898 ล้านบาท ณ วันที่ 26 กันยายน 57 ที่มาสมาคมบริษัทจัดการลงทุน การได้คืนเงินภาษีขึ้นอยู่กับฐานภาษีของผู้ลงทุน และเมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร
แลคตาซอยผสมงาดำ แคลเซียมสูง แร่ธาตุและวิตามิน 13 ชนิดอัดแน่นเต็มกล่อง มีค่าการต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่าสตรอเบอรี่ 10 ลูก
เทียบเท่าสตรอเบอรี่เป็น10
แลคตาซอยผสมงาดำ
เชื้อโรคแซมบ้า เชื้อโรคชาชาชาจัดไป เชื้อโรคออกสเต็ปซ้าย เอาพวกเราปาร์ตี้ให้มันหยดไปเลย
คุณเสร็จแน่ ถ้าปล่อยให้เชื้อโรคตัวร้ายสุขสันต์อยู่รอบตัวคุณ ไฟเซอร์จึงไม่หยุดนิ่งที่จะวิจัยและผลิตยาคุณภาพเพื่อทุกคน ไฟเซอร์
เป็ดอะไรกอดได้คะคุณแม่
ขอแม่นึกก่อนนะลูก
แล้วเป็ดอะไรอยู่ที่ร้านแฟมิลี่มาร์ทคะคุณพ่อ
เป็ด
เป็ดบีดักไงคะ
บีดัก hug me please ซื้อสินค้า 50 บาทที่ร้าน Family Mart รับสติกเกอร์ 1 ดวง สะสมแล้วแลกรับหมอนผ้าห่มบีดักอุ่นอุ่นหรือชุดเครื่องนอนบีดักนุ่มนุ่มหรือกระเป๋าเดินทางบีดักเดินเดินหนาวนี้มากอดกับบีดักที่
อร่อยด้วยกันทุกเวลา Family Mart
รู้หรือยัง กอดก๊อตจิที่ปั๊มปตทแล้วได้ลุ้นทอง
ฮะกอดก๊อตจิแล้วได้ลุ้นทอง
ใช่ แค่โหลดแอปฮักก๊อตจิ แล้วมาตามกอดก๊อตจิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับก๊อตจิทองคำทันที รวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท
หรือเติมน้ำมันปตทชนิดใดก็ได้ ครบ 800 บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกันนะ
ร่วมลุ้นกอดก๊อตจิทองคำวันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.hakkoji.com
ภายใน 30 วินาทีนี้ เรากำลังจะบอกเคล็ดลับความเปล่งปลั่งที่ผู้หญิงหลายคนค้นพบ ภายใน 14 วัน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เคล็ดลับคือเซเป้บิวตี้ช็อตที่มีคอลลาเจนเข้มข้น 5,000 มิลลิกรัม
เซเป้บิวตี้ช็อต3สูตรเข้มข้น คอลลาเจน คลอโรฟิลล์และเบต้ากลูแคน อย่าเชื่อ ถ้าคุณยังไม่ได้ลอง
ธนาคารธนชาติสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาใช้บริ
เอ้ยเมียให้เงินมาละหนึ่งก้อนขอบอกอยากได้ดอกงามๆต้องทำยังไง
เชิญมาฝากกับผ้าให้ รับดอก5%ไปใครใครก็รีบมา
ฮะห้าให้นะมันดียังไง
ฝากเงินคู่ประกันได้ดอกสูงทันควันคุ้มครองอุ่นใจ
สมัครเลยที่ธนาคารธนชาติกว่า 600 สาขาทั่วประเทศ โทร 1770 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
A.